สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ช่องสายพระใหม่นะคะ อ่า วันนี้นะคะสายจะ มาเปิดอีกรอบสุดท้ายนะคะลังสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาขยับแบบสู้ไม่ไหวนะคะสายก็เข้าใจว่า อ่าที่ราคาขยับเนี่ย เพราะ ว่ามันเป็นรุ่นเดียวนะคะ ที่เป็นรุ่นที่ระลึกอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยปีนะคะ จะไม่มีรุ่นที่สองแน่นอนรุ่นนี้นะคะ เพราะปีหน้าก็ต้องปีหนึ่งร้อยหนึ่งปีถูกไหมคะ อ่านะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งหมด ตอนนี้สีแดง ยาแดงแพงมากนะคะ ลังนี้ที่ทรายได้มาใหม่เนี่ยเต็มนะคะหนึ่งร้อยเต็มนะคะ แต่ส่วนที่แกะอยู่นี่นะคะ เป็นที่ทรายเก็บเองนะคะ ไม่แบ่งปันนะคะ ที่แกะแล้วเนี่ยไม่แบ่งปันก็คือเก็บเองนะคะ โดยส่วนตัวประมูลมาด้วยนะคะ ก็ ประมูลมาด้วยนะคะ อันนี้ประมูลตอนที่พระออกแรกๆเลยนะทรายประมูลมา สองพัน กว่านะคะ เหรียญนะคะ ส่วนยาแดงตอนนี้นะคะ เลขธรรมดาสามหลักเนี่ยก็ สามพัน กว่าแล้วนะคะ ส่วนเลขตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ หมื่นสองพัน ยังต่ำ นะคะ หมื่นสองพัน ยังต่ำ เลขสวย เลขดีเนี่ย ห้าหลักแน่นอนนะคะ ห้าหลักแน่นอนนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไลน์นะ แล้วก็ไลน์ลูกค้าจะได้มองเห็นไปด้วยเลยนะคะ เปิดรุ้นนะคะ อันนี้เป็นราคาที่บวกมาแล้วนะคะ เป็นราคาที่บวกมาแล้ว ทรายบอกไว้ก่อนนะคะ ก็มีหลายๆคนถามมาบ้างแล้วนะคะ ทรายก็ได้บอกราคาไปแล้วก็คือลุ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาขยับขึ้นทุกวันนะคะ <coughs> ขยับขึ้นทุกวันแน่นอน หาราคาเก่า แปดร้อยห้าสิบ ไม่มีแล้วค่ะ ตอน อ่า ตอนที่ทรายเปิด แปดร้อยห้าสิบ นะ ยังมีบางคนขอคิดดูก่อนนะ ขอคิดดูก่อน เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ย แล้ว อ่ะ มีพี่คนนึงนะ สงสัยไปเจอที่อื่นมาที่ราคาพันบวก นะคะ ก็กลับมาหาทราย แต่ว่าทรายไม่มีของให้ละหมดนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะที่คุยกันก็คือแพง เอาไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่คิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันบอกทรายว่าไปเจออีกที่หนึ่งก็คือพันกว่า กลับมาหาทรายทีคือหมดแล้วนะคะทรายบอกไว้แล้วว่าของทรายหมดไปแล้วนะคะ สองร้อยเหรียญนะคะ สองร้อยเหรียญคือหมดเกลี้ยงนะคะ อันนี้คือ ลังสุดท้ายนะคะ แล้วราคาแรงนะคะ ใครติว่าราคาแรงก็รอไปเก็บทีหลังนะ รอลุ้นทีหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ราคา ลังนึงไม่มีต่ำกว่าแสน นะ ไม่มีต่ำกว่าแสนแน่นอนนะคะ ก็มีลูกค้าบางคนนะคะ เขาก็เข้าใจเขารู้เขารู้ราคานะคะ เพราะว่ามีมีหลายๆคนได้ราคามาเหมือนทรายนะ ได้ราคามาเหมือนทรายนะคะ ก็อันนี้ก็จะมาเปิดอีก มีแค่หนึ่งร้อยลุ้นสุดท้ายนะคะลูกค้าในลังนี้นะคะมีสีแดงทั้งหมดสิบเหรียญลูกค้าไปลุ้นสีแดงลุ้นเลข กันเอาเองนะคะลุ้นเลขกันเอาเองทรายเปิดในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถามว่าทำไมทรายไม่แกะทรายไม่แกะถ้าแกะแล้วเนี่ย ทรายขายแปดร้อยห้าสิบหรือว่าขาย หนึ่งพันห้าร้อย สีแดงเนี่ยทุกทุกอันเนี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าพระตอนเนี้ยสีแดงอะ ที่เอาออกไปอะ ตอนเนี้ย ราคา สามพัน กว่าแล้วนะคะ สามพัน กว่าแล้วแล้วก็แรงทุกสีนะคะแรงทุกสีมีทั้งหมดในการจัดสร้างเนี่ย หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะแล้วศิษย์ หลวงพ่อที่เคารพที่อยากจะเก็บนะคะและยิ่งคนที่เขาเล่นพระเนี่ยเขามองออกนะคะ บางคนนะคะไม่ได้เก็บหนึ่งเหรียญตัวทรายเนี่ยทรายเก็บแปดเหรียญ แปดเหรียญอย่างต่ำนะคะก็คือสีละเหรียญแหละแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันสวยเลขสวยเราก็เก็บนะคะ บางคนนะคะ คิดให้อย่างต่ำเลยอย่างน้อยบางคนมีสามเหรียญนะคะแล้วจะมีสักกี่คนที่จะมีพระรุ่นนี้ นะคะที่จะมีพระรุ่นนี้นะคะรุ่นอื่นๆที่เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเนี่ย ถ้าสังเกตอะถ้าทรายเปิดเนื้ออัลปาก้าซาตินอะทรายก็ขายประมาณพันหนึ่งพันสองอยู่แล้วถูกไหม ถูกไหมคะอ่ะแต่อันเนี้ยเป็นอัลปาก้าซาตินทั้งลังลูกค้าลุ้นไม่ว่าจะได้เหรียญไหนก็เป็นอัลปาก้าซาตินทั้งลังทรายเปิดลุ้นละพันห้า นะคะแต่ลูกค้าไปอ่า ไปลุ้นสี สีแดงมีทั้งหมดสิบเหรียญแถมยังได้ลุ้นเลขเลขโค้ดเลขเรียงเลขตองเลขอะไรอีกนะคะเนี่ยอย่างเหรียญนี้นะคะ บางคนที่เขาเช่าหากันอะมันมีเลขโค้ดเลขหนึ่งถึงถึงสามพันใช่ไหมลูกค้าเขาก็หากันแบบว่าตามพศเกิด นะคะตามพศเกิดนะ <coughs> เดี๋ยวทรายจะให้ดูนะคะเวลาลูกค้าลุ้นไปนะคะ สีแดงกับสีชมพูนะคะทรายบอกแล้วมันเหมือนกัน มันเหมือนกันนะมันเหมือนกันนะคะให้ลูกค้าดูถ้าไปไม่ได้ส่องแสงเนี่ยมันเหมือนกันแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยสีมันต่างนะคะเพราะว่ามันมีแสงนะให้ดูยันมิข้างหลังเห็นไหมคะ ยันมิข้างหลังสีชมพูยันมิจะอยู่ด้านนี้นะคะสีแดงยันมิจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะ ดูนะคะ สีแดงนะคะใส่อันนี้ความคิดความคิดส่วนตัวนะคะก็คือทำไมถึงแพงใช่ว่า อ่าสีมันมีสีละหนึ่งพันใช่ไหมจะมีสีแดงสีเดียวที่ตอกยันมิตรงนี้นะคะก็เท่ากับว่าจะมีแค่พันเหรียญที่มียันมิตรงนี้อีก เจ็ดพัน เหรียญ อ่า อีกหก หกพันเหรียญนะคะอีกหกสีก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะส่วนอีก สามพัน เหรียญจะมีอยู่ตรงนี้ก็คือไม่ลงยาขอบเนาะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะไม่รู้ว่ายังไงนะคะแล้วสีแดงเป็นสีที่มีความโดดเด่นนะคะมีแบบถ้าเป็นความเชื่อก็ของคนจีนก็น่าจะเป็นสีเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองอะไรประมาณนี้แหละนะเขาถึงตามหากันเยอะนะคะตอนนี้สีแดงนะคะคนที่เขาจะเอาไปต่อเนี่ยเขาตั้งรับอยู่ในราคา สองพันห้าร้อย แล้วพี่คิดดูว่า สองพันห้าร้อย เนี่ยเขาเอาไปต่อได้ราคาเท่าไหร่ นะขนาดเขาตั้งรับราคายังสูงขนาดนี้ นะคะมีหนึ่งร้อยลุ้นเลขหนึ่งถึงหนึ่ง อ่าเดี๋ยวชายจะเขียน number นะคะระหว่างที่อัพอัพโหลดคลิปนะคะก็มาให้เลือกเบอร์กันได้นะคะแต่ว่านี่ชายจะอัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งเขียนทีหลังนะคะไปนั่งเขียนทีหลังฝากไปด้วยนะคะรุ่นอายุวัฒนะอ่าที่ระลึกอายุวัฒนมงคลนะคะได้ไปซีนเดิมไปแกะเอาเองนะคะ ไปแกะเอาเองนะ นี่นะคะ <coughs> จะส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ จะส่งให้วันพรุ่งนี้นะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่ไม่มีเนี่ยพลาดเลยนะคะไปตามเก็บทีหลังเนี่ย ราคาแรงแน่นอนนะคะบางคนเนี่ย ตอนทรายเปิดตอนแรกอะ เงาะแบบ เขาเรียกยังไงล่ะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใช่ไหมแต่พอพระใช้ได้มาเนี่ยราคา เหรียญละพันสองอ่ะจะให้ทรายกลับไปขายแปดร้อยห้าสิบใช้ก็ขาดทุนถูกไหม ให้แบ่งให้ไม่ได้หรอราคาเดิมอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะมันแบ่งไม่ได้อะค่ะมันแบ่งไม่ได้จริงๆนะคะมันแบ่งไม่ได้จริงๆแล้วทรายจะบอกว่าลังเนี้ย ทรายจะไปเปิดที่อื่นด้วยนะคะทรายไม่ได้เปิดแค่ในช่องอย่างเดียวนะคะไปเปิดในช่องทาง Facebook นะคะไปเปิดในช่องทาง Facebook ทรายบอกเลยว่าใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้สำหรับเหรียญรุ่นนี้ นะ <coughs> ใครไม่มีให้รีบเก็บเลยนะคะให้รีบเก็บให้รีบตามหามีพี่ๆหลายคนรับเหรียญไปแล้วนะคะก็ได้รับคำชมกลับมาว่าเหรียญสวยนะคะเหรียญสวยสวยจริงๆนะคะสวยจริงๆเอากล้องไปนั่งส่องให้เพลินๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะในวาระโอกาสที่พิเศษนะคะเราไม่มีไม่ได้นะคะรุ่นนี้ไม่มีไม่ได้นะโดยส่วนตัวไทยไม่มีก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะห้ามห้ามจีบนะคะที่แกะแล้วคือห้ามจีบห้ามขอนะอันนี้นะคะขออนุญาตเก็บนะคะเข้าคลังนะเพราะว่าเหรียญแบบนี้นะคะไม่ได้มีมาเจอ ง่ายๆอยู่แล้วนะคะเหรียญในวาระโอกาสแบบนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆที่ยังคงติดตามนะคะใครยังไม่กดสั่นกระดิ่งรีบกดนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องรีบกดนะคะเดี๋ยวจะพลาดคลิปดีๆนะคะเดี๋ยวจะมีมาอีก นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ใช่หมายถึงรุ่นนี้หมายถึงรุ่นอื่นนะคะรุ่นนี้พอนะคะจบแค่นี้ลังสุดท้ายนะคะจบแค่นี้ลังสุดท้ายนะราคาเกินเอื้อมแล้วนะคะก็ต่อไปนี้ก็นั่งดูเขาเล่นกันแต่ว่าเรามีเก็บแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ